สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการเล่าสู่กันฟังโดยลุงสอน วันนี้ มีเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่ง ที่คนไทยเรานิยมเคารพบูชาและก็ตั้งไว้ที่หน้าร้านขายของโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้านี่ต้องมีติดบ้านไว้แทบทุกร้านแหละครับนะถึงชาวบ้านชาวเมืองเราทั่วๆไปที่ไม่ได้ค้าขายก็ยังนิยมที่จะมีไว้ที่บ้านอยู่ดีนะนั่นก็คือนางกวักนะครับนะนางกวักที่ เป็นรูปผู้หญิงใส่ชุดไทยนะมีกระจังหน้ากรอบหน้าอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ยกมือกวักอย่างนี้เนาะมือขวานี่กวักมือซ้ายก็จะถูถือถุงเงินนะครับ ทีนี้ก็ ประวัติเนี่ย ตำนานของนางกวักเนี่ยเป็นมาอย่างไรวันนี้ลุงสอนจะเล่าให้ฟังครับนะอ่ะนางกวักนี่นะครับนะแต่เดิมเขาไม่ได้ชื่อว่านางกวักหรอกนะเขาชื่อว่านางสุภาวดี นางสุภาวดีเนี่ยเป็นลูกของสุจิตพราหมณ์แล้วก็นาง สุมนทาพรามณี สุจิตพราหมณ์กับนางสุมนทาพรามณีเนี่ยก็มีอาชีพค้าขายเล็กๆน้อยๆนะกระจุกกระจิกพอว่า เลี้ยงครอบครัวได้ว่างั้นเถอะนะค้าขายอยู่ที่บ้านเล็กๆน้อยๆไม่เท่าไหร่หรอกนะก็ไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรพอมีพอกินก็เรียกว่าถ้าทุกวันนี้เราก็เรียกว่าร้านโชห่วยว่างั้นเถอะเนาะร้านโชห่วยนี่แหละไม่ได้เป็นห้างแบบว่าแมคโครโลตัสอะไรอย่างนั้นนะทีนี้ก็ ท่าน สุจิตพราหมณ์เนี่ยมีลูกสาวชื่อว่าสุภาวดีทีนี้ก็นางสุภาวดีนี่ได้มีโอกาสได้ไปฟังธรรมจากท่าน พระ กุมารกัสสปะเถระนะ ไปฟังธรรมอะไรก็ตั้งอกตั้งใจฟังนะโอ้โหนะ ท่านพระกุมารกัสสปะนี่ก็คงจะรู้ด้วยญาณอย่างทิพย์ของความเป็นพระอรหันต์ว่านางสุภาวดีนี้เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาแต่เก่าแต่ก่อนหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในบ้านของคนค้าขายอย่างไรก็ไม่ทราบละทุกครั้งที่นางสุภาวดีมาฟังธรรม ท่านพระกุมารกัสสปะเถระนี่นะครับนะก็จะอวยพรนางหลังจากจบเทศนาของท่านว่าขอให้นางนี้เป็นผู้ที่เจริญในโภคทรัพย์เป็นผู้ที่ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองหาใครเทียบใครเทียมไม่ได้อย่างนี้ทุกครั้งไปนะ ก็ทำให้ การค้าการขายของพ่อแม่ของนางเนี่ยนะครับนะก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอนอกจากนี้เนี่ยนะครับนะนางสุภาวดียังได้ไปฟังธรรมจากพระศิวลีเถระเอ้านะพระศิวลีนี่ก็สุดยอดเป็นเอตทัคคะเลยพระพุทธเจ้าท่านยกย่องอย่างนั้นนะเป็นเอตทัคคะในด้านโชคลาภว่างั้นเถอะนะ พระศิวลีก็อวยพรมันพระกุมารกัสสปะเถระเลยครับนะก็คือขอให้นางเนี่ยนะเป็นผู้เจริญด้วยโภคทรัพย์เป็นผู้ค้าผู้ขายแล้วนะขายดิบขายดีมีกำไรขายดีเป็นเทน้ำเทท่าว่างั้นเถอะนะแต่ไม่ใช่ว่าไปเทน้ำเทท่าแบบไอ้เจ้าศรีธนญชัยที่มันหาบกระจาดขนมของยายมันไปเทน้ำอย่างนั้นนะไอ้นั้นไม่ใช่เรื่องและไม่ดีและอย่างนั้นนะครับนะอ่ะทีนี้ก็พ่อแม่ของนางสุภาวดีนั้นจะค้าขายดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นก็อ่ะขยายกิจการสิทีเนี้ยเนาะจะอยู่เล็กๆทำไมล่ะนะก็เริ่มมีกองเกวียนขึ้นนะซื้อวัวมาซื้อเกวียนมาแล้วก็บรรทุกของจากเมืองนี้ไปขายเมืองโน้นนะเมื่อไปถึงเมืองโน้นขายของหมดแล้วนะก็ซื้อของจากเมืองโน้นมาขายเมืองนี้ นะเวลาเอาจากเมืองนี้ไปขายเมืองโน้นก็เลือกที่เมืองโน้นเขาไม่มีนะหรือว่าเมืองโน้นเขาของราคาแพงนะก็เลือกของดีๆราคาถูกๆจากเมืองนี้ที่เมืองโน้นไม่มีไปขายพอไปถึงเมืองโน้นก็ต้องคิดไปก่อนว่าเมืองนี้ไม่มีอะไรนะก็ต้องหาซื้อจากเมืองโน้นที่ราคาถูกของดีเอามาขายเมืองนี้ให้ได้กำไรอย่างนี้วนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้นะครับนะก็ทำให้กิจการค้าขายเจริญขึ้นเจริญขึ้นจากเกวียนห้าเล่มสิบเล่มก็มีกลายเป็นหลายสิบเล่มเป็นร้อยเล่มอะไรประมาณนั้นนะครับนะเอทีนี้ก็มีมีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งว่าถ้าครั้งไหนก็ตามที่ท่านสุจิตพราหมณ์เนี่ยนะพาลูกสาวก็คือสุภาวดีไปค้าขายด้วยเอ๊ะจะขายดิบขายดีขายได้มากขายได้กำไรขายหมดไว กว่าครั้งที่ไม่เอาลูกสาวคือสุภาวดีไปด้วย สังเกตดูหลายครั้งแล้วทีนี้ก็ท่านสุจิตพราหมณ์ก็เลยอืม เหตุผลมันเป็นเพราะว่าเอาลูกสาวมาด้วยทำให้ค้าขายดีก็เลยทุกครั้งเลยทีนี้นะเมื่อจะไปค้าขายเมื่อไรจะต้องเอาสุภาวดีลูกสาวแสนสวยแสนดีไปด้วยนะนางสุภาวดีก็ช่วยค้าช่วยขายนะเป็นลูกกตัญญูนะกวักมือโอ้ยมาช่วยกันเร็วนะวันนี้มีของมาค้ามาขายนะวันนี้ฉันมาจากเมืองอ่าของฉันนี่จะมีอันนั้นมาขายมีอันนี้มาขายก็ว่ากันไปนะครับนะมีผ้าไหมมีผ้าม่วงมีหม้อชามอ่าถ้วยชามรามไหมีอ่า อาหารการกินอะไรก็ว่ากันไปค้าขายกันไปสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ค้าขายกันด้านเดียวนะครับนะมีอะไรที่มันขายดีเขาเอาหมดแหละนะ <laughs> อ่าก็เหมือนกันทุกวันนี้นี่แหละนะครับนะอ่ะ ทีนี้เนี่ยเมื่อค้าขายร่ำรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นนะจนเรียกว่าท่านสุจิตพราหมณ์นี่นะติดอันดับเศรษฐีเลยนะเมื่อติดอันดับเศรษฐีแล้วก็ลูกสาวก็เลยเห็นคุณเห็นประโยชน์ที่พ่อนี่พาตัวเองไปค้าขายด้วยได้กำไรงดงามอย่างนี้นะก็เลยถือโอกาสชวนพ่อไปฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีนี้ก็ ไม่ได้ฟังจากท่านกุมารกัสสปะหรือว่าท่านพระศิวลีเถระละเนาะพระศิวลีนี่อาลืมเล่าไปเนาะพี่น้องเนาะจริงๆเคยเล่าไว้แล้วละในเรื่องพระศิวลีนี่ลุงสอนเคยทำไว้คลิปนึงต่างหากแล้วนะฮะทีนี้ก็ว่าท่านเป็นเอตทัคคะด้านการค้าขายอย่างเอ้ไม่ใช่กันด้านโชคลาภอย่างไรนะครับนะทีนี้เมื่อได้พรนางได้พรถึงสองพระอรหันต์อย่างนี้นะครับก็ทำให้พ่อแม่ร่ำรวยขึ้นก็เลยถือโอกาสเนี่ยนะครับนะพาพ่อไปฟังธรรมทีนี้ไม่ฟังจากพระ เถระทั้งสองละไปฟังจากพระพุทธเจ้าเลยไปฟังจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าเลยนะท่านสุจิตพราหมณ์กับนางสุมนทานี่ก็โอ้โห นางสุมนทาวดีนี่นะ ถูกอกถูกใจชื่นอกชื่นใจในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเออเนาะศาสนาพราหมณ์ของเรานี่นะไม่มีธรรมคำสอนแบบชื่นอกชื่นใจแบบสมเหตุสมผลอย่างนี้นะก็เกิดความปิติยินดีในธรรมนะครับนะก็เลย ถวายอุทยานของตัวเองที่ชื่อว่าอัมพาตกวันนะอัมพาตกวันนะต้องสะกดให้ฟังสองครั้งเนาะพูดให้ฟังสองครั้งจะได้จำได้นะ แล้วก็สร้าง จากสวนอัมพาตกวันเนี่ยสร้างเป็นวัดขึ้นถวายองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าวัดมัชฌิกาสันดารามนะมัชฌิกาสันดารามนะครับนะแล้วก็ อารัธนาพระคุณเจ้าพระสุธรรมเถระนะครับมาเป็นเจ้าอาวาสปกครองแล้วก็เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งในครั้งพุทธกาลโน้นนะครับนะซึ่งต่อมานี่ก็ท่าน สุจิตพราหมณ์นี่ก็ถึงแก่ ความตายลงไปนะครับนะนี่ก่อนถึงความตายนี่ท่านก็ได้มรรคได้ผลนะครับเป็นถึง พระอริยบุคคลไม่ใช่เป็นพระแต่เป็นอริยบุคคลในพุทธศาสนาในลำดับชั้นต้นก็คือพระโสดาบันรวมทั้งแม่ของนางสุภาวดีด้วยก็คือนางสุมนทานะครับเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วนะก็ สมบัติทั้งหลายรวมทั้งกิจการก็ตกถึงนางสุภาวดีผู้เป็นลูกนะครับนะนางสุภาวดีนี่ก็ได้สำเร็จมรรคผลเป็นพระโสดาบันเช่นกันนะครับนะแล้วก็ ค้าขายสืบทอดต่อกันมาก็ไม่รู้ละกี่ตระกูลกี่เหล่าก็นางสุภาวดีก็ถึงแก่ชีวิตลงก็ได้เป็นพระโสดาบันเหมือนกันเนาะครับเนาะทำไมเป็นพระอรหันต์นี่เราก็ยังไม่เรียกว่านิพพานนะครับนะพระโสดาบันแล้วก็ยังเรียกว่าเป็น การเสียชีวิตหรือว่าความการตายอยู่นะทีนี้ เมื่อ นางสุภาวดีเนี่ยถึงแก่ชีวิตลงไปแล้วเนี่ยนะครับนะคนเขาก็ยังนับถือนางสุภาวดีว่าเป็นผู้ที่ ทำการค้าขายร่ำรวยโดยโชคโดยลาภนะเป็นทำให้ค้าขายร่ำรวยอย่างนั้นค้าขายร่ำรวยอย่างนี้นะก็พากันโดยเฉพาะพวกพราหมณ์นี่แหละนะก็ปั้นรูปของนางด้วยวัสดุต่างๆเป็นต้นว่าดินละเอียดดินกรองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะก็ปั้นเป็นรูปนางขึ้นแล้วก็กล่าวถ้อยคำบูชาหรือว่าอัญเชิญวิญญาณของนางมาสถิตเสถียรในรูปปั้นนั้นนะแล้วก็บูชาขึ้นก็ทำให้กิจการอันนั้นนะค้าขายดีนะก็เป็นที่นับถือเป็นที่บูชาแล้วก็สืบทอดกันมาจนกระทั่งว่าพระพุทธศาสนาหรือว่าศาสนาพราหมณ์ก็ดีนะการค้าการขายก็ดีนะติดต่อกับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จนเข้ามาสุวรรณภูมิจนเข้ามาดินแดนสยามของเรานี่นะครับนะพวกพราหมณ์ก็ยังทำรูปปั้นของนาง สุภาวดีเนี่ยไว้บูชาเพื่อการค้าการขายที่แรกก็ทำไว้บูชาในบ้านตัวเองนั่นแหละนะไม่ได้บอกขายให้บูชากับคนอื่นอย่างไรหรอกทีนี้มันมีคนไปเห็นสินะว่า เอ๊ะบ้านพราหมณ์นี่ค้าขายดีเว้ยเขามีอะไรกันวะว่างั้นนะเขาจะมีสาริกาลิ้นทองหรือเขาจะมีโชคลาภเครื่องรางของขลังอะไรแล้วไปถามดูสินะก็ไปเห็นว่าพราหมณ์นี้บูชารูปปั้นของนางสุภาวดีนะก็เลยขอเออท่านพราหมณ์แหมขายดีจังเลยนะเป็นเพราะบูชารูปปั้นนี้นะเหรอนะรูปพารูปปั้นผู้หญิงนี่นะเหรอนะพราหมณ์ก็บอกว่าใช่นะนับถือกันมาแต่โบราณโบราณจากอินเดียโน่นว่างั้นเนาะเออก็เลยเออฉันขอได้ไหมล่ะว่างั้นนะพราหมณ์ก็แหมเป็นผู้ประกาศศาสนาเนาะเขาขอก็ต้องให้เพราะว่าให้ก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วเราปั้นขึ้นใหม่ได้ว่างั้นเถอะนะก็เอาให้กันไปนี่พอให้แล้วใครก็ขอใครก็ขอเลยกลายเป็นว่าที่นี่ไม่ต้องขายอย่างอื่นแล้วพี่น้องนะขายรูปนางสุภาวดีนั่นแหละนะก็ปั้นขายปั้นขายไปเลยทีนี้นะครับนะพร้อมกับการปลุกเสกเลขยันต์อัญเชิญวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของนางสุภาวดีมาสถิตเสถียรแล้วก็ปลุกเสกเข้าอัญเชิญวิญญาณเข้านะใครได้ไปบูชาก็โอ้โหเป็นที่ ค้าขายดีมีทรัพย์มีสินเนาะรุ่งเรืองรุ่งเรืองมั่งคั่งเจริญขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะโดยเฉพาะบูชาด้วยน้ำด้วยผลไม้รากไม้นะมีกล้วยมีอ้อยอย่างนี้เป็นต้นนะไม่ไม่นิยมบูชากันด้วย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เนื้อสัตว์อย่างนี้นะพี่น้องนะเขานิยมกันด้วยบูชากันด้วย อืมผลหมากรากไม้แล้วก็น้ำเปล่านะครับเนาะคำบูชานี่ลุงสอนก็จำไม่ค่อยจะแม่นซะละเดี๋ยวลองสักนิดหนึ่งนะอ่า โอมปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกสาวคนเดียวให้ชื่อว่านางกวักชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักกูจะไปค้าเงินก็ให้ได้เงินวันละแสนกูจะไปค้าแหวนก็ได้แหวนวันละแสนทนานอืมเนี่ยอย่างนี้แหละนะครับนะแล้วก็จะไปยังไงต่อนี่ลุงสอนก็จำไม่ได้ละเคยจำมาตั้งแต่เด็กนมาทีหลังนี่ก็จำไม่ได้แล้วนะครับนะจำได้แค่นี้ละพี่น้องก็ลองไปค้นหาเอาเหอะใน Google เยอะแยะนะครับนะอ่ะทีนี้ก็บ้านเรานี่ก็เลยนิยมบูชานะรูปผู้หญิงอ่ะที่แต่เดิมเนี่ยเขาปั้นว่าเป็นรูปผู้หญิงนั่งบนเกวียนแล้วก็กวักมือเรียกลูกค้าอย่างนี้นะครับนะในมือขวานี่อ่ามือขวานี่กวักและนิยมที่จะอ่าให้กวักให้พ้นปากอย่างนี้นะอ่ากวักพ้นปากอย่างนี้นะเขาบอกว่าถ้าต่ำกว่าปากนี่หากินไม่คล่องถ้าเลยปากแล้วก็หากินคล่องเขาว่างั้นอ่ามือซ้ายนี่ก็จะถือถุงถุงเงินนะเดี๋ยวนี้ก็จะทำเป็นรูปเงินรูปอะไรที่ฐานที่อะไรเยอะแยะเลยนะครับเนาะอ่า ส่วนใหญ่ก็ ปั้นอย่างนั้นแหละทีนี้พอปั้นปุ๊บนะเดี๋ยวนี้ก็นับถือกันมาอ่าทีนี้อาการอย่างเนี้ยนะ อาการอย่างเงี้ยมันเป็นอาการกวัก ก็เลยจำชื่อสุภาวดีเนี่ยมันจำยากนะก็เลยเรียกกันว่านางกวักนะนางกวักแล้วก็กวักกวักกวักกันมาเรื่อยๆนั่นจะก็เลยกลายเป็นว่าใครก็เรียกว่านางกวักนางกวักก็เลยผ่านที่จะลืมชื่อจริงก็คือสุภาวดีกันไปเสียหมดนะครับนะวันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่าเดิมนั้นนางมีชื่อว่าสุภาวดีนะครับนะอาทีนี้ก็เกจิอาจารย์ต่างๆนี่ก็เลยพากันสร้างรูปเคารพของนางกวักขึ้นเพื่อเป็นที่เจริญศรัทธาแล้วก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับคนค้าคนขายเนาะได้มีบูชาไว้เราก็จะไปเจอตามห้างร้านต่างๆร้านอะไรร้านเล็กร้านน้อยร้านใหญ่ก็มักจะมีนางกวักนี่แหละนะประดิษฐานอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะแล้วก็มักจะตั้งอยู่บนหิ้งแล้วก็หันหน้ามาทางหน้าร้านนะเอาไว้สำหรับกวักกวักกวักเนาะทางญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนกันแต่ถ้าเป็นแมวกวักนะก็เห็นใส่ฐานกันแล้วมันก็กวักกวักกวักอยู่นี่ทั้งวี่ทั้งวันนั่นแหละ <laughs> เออเออแต่ของแล้วของเราต้องดีด้วยนะไม่ใช่หวังพึ่งนางกวักอย่างเดียวนะครับนะของเราต้องดีด้วยอ่าทีนี้มีเกจิอาจารย์ท่านใดบ้างล่ะที่สร้างนะครับนะอย่างสำนักใหญ่ๆอย่างพุทธปทีปพุทธเทวปทีปรัตนปทีปนี่ก็มักจะสร้างเป็นรูป นางกวักแบบบูชานะหน้าตักประมาณห้านิ้วแล้วก็ ที่สร้างก็มีเนื้อแก้วก็มีเนื้อโลหะก็มีนะส่วนใหญ่เป็นทองเหลืองผสมโลหะอื่นๆก็เรียกว่าสำริดอะไรเงี้ยเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นทองเหลืองอย่างเดียวนะครับนะแล้วก็ อ่าเป็น ซิลิก้าก็มีเป็นเรซินก็มีนะครับนะอ่าเป็นเนื้อปูน อ่าเขาเรียกปูนอะไรปูนปลาสเตอร์นะครับนะก็จะทำเป็นรูปผู้หญิงสวยงามใส่ชุดไทยอ่ามือขวากวักอย่างที่ว่านี่แหละนะต้องพ้นปากด้วยนะถึงจะดีนะอ่าแต่เดิมก็นั่งเท้าแขนข้างซ้ายเนี่ยจะเท้าแขนที่พื้นข้างขวากวักอ่ามาเดี๋ยวนี้ทำเพิ่มขึ้นนะมีถุงเงินเพิ่มขึ้นนะครับนะก็อ่ะตามความเชื่อก็สร้างกันไปตามแบบของอ่าศิลปินเขาก็รังสรรค์ขึ้นมานะครับนะส่วนเกจิอาจารย์อื่นๆนะที่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ดีตาม สำนักต่างๆก็ดีนิยมสร้างแต่ว่าไม่นิยมสร้างเป็น รูปบูชาจะมักจะทำเป็นพระเครื่ององค์เล็กๆสำหรับห้อยคอนะครับเนาะเช่นว่าที่ขึ้นชื่อลือชาเลยในเรื่องของนางกวักเนี่ยก็คือหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขา จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะก็จะเป็นรูปนางกวักองค์เล็กๆนะครับนะ สำหรับห้อยคอเป็นทองเหลืองโบราณหล่อนะเป็นโลหะ เป็นทองเหลืองแล้วก็ผสมกับอื่นๆบ้างนะครับนะเป็นรูปนางกวักสำหรับห้อยคออย่างนี้แล้วก็ประดับอยู่บนไม้ควักปูนก็มีนะเป็นไม้ควักปูนที่อยู่ในกระถายหมากก็ไว้ปูนกินหมากนี่แหละป้ายปูนกินหมากนี่แหละนะอย่างนั้นก็มีสำหรับหลวงปู่อิ่มนะครับนะแล้วก็อย่างหลวงพ่อเดิมนี่สมัยโบราณโบราณนี่ท่านก็แกะจากงาช้างหรือว่าโดยเฉพาะถ้าได้จากพลายกระเด็นนี่อย่างดีเลยนะพลายกระเด็นก็คืองาช้างที่ช้างเอาไปงัดซุงงัดไม้เนี่ยแล้วก็งาช้างเกิดหักเกิดกระเด็นไปเนี่ยนะครับนะหลุดแตกออกไปจากงาที่เป็นชิ้นใหญ่ที่ติดอยู่กับตัวช้างเนี่ยเขาเรียกว่าพลายกระเด็นโอ้ถ้าได้อันนั้นไปแกะแล้วก็โอ้โหอย่างดีเลยเขาว่าอย่างนั้นนะอ่ะก็ของหลวงพ่อเดิมโบราณโบราณนะครับนะเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วมั้งนะใครมีไว้ก็รักษากันไว้ให้ดีเชียวอ่าแล้วก็มีของหลวงพ่อทบนี่ก็มีนะของอ่าที่วังทองเมืองพิษณุโลกนี่หลวงพ่อพันนี่ก็จะเป็นเนื้อผงนะครับอ่าของกรุวัด ท้ายตลาดนี่เป็นเนื้อผงใบลานนะครับนะ หลวง เขาสร้างไว้ตั้งร้อยกว่าปีแล้วนะครับนะกรุท้ายตลาดนะร้อยกว่าปีเกือบสองร้อยปีแล้วมั้งนะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับนะเนื้อดำดำอมฟ้าฟ้าอมเขียวเขียวบอกไม่ถูกนะเป็นรูปนางกวักอยู่ในผ้าม่านกรอบสี่เหลี่ยมมีเหมือนริ้วม่านอย่างเงี้ยนะเอาพี่น้องก็ลงไปหาดูไปเช่ากันดูนะเดี๋ยวนี้ก็สนนราคาก็โอ้ไม่ใช่ถูกนะหลักพันหลักหมื่นก็ว่ากันไปลุงสอนก็ไม่มีตัวอย่างมาให้ดูเพราะว่าลุงสอนไม่มีของจริงนะครับเนาะอ่ะก็มีที่ถ่ายมาให้ดูนี่นะที่สลับขึ้นหน้าจอสลับกับหน้าลุงสอนอยู่นี่นะครับนะอันนี้ของลุงสอนทั้งนั้น <laughs> เก็บไว้ก็มีสำนักมั่งนะรู้สำนักมั่งไม่รู้สำนักมั่งก็เก็บเอาไว้นะครับนะเออของชอบนะเนาะของชอบก็ต้องมีไว้อ่ะสำหรับนางกวักนะครับนะก็ขออ่าจบเรื่องของนางกวักหรือว่านางสุภาวดีเทพีแห่งโชคลาภไว้แต่เพียงแค่นี้ขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ